พฤกษาพันธุ์สัญลักษณ์ถิ่นไทย จัน ต้นไม้ประจำจังหวัดจันทบุรี จันทบุรี เมืองชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ เมื่อครั้งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ส่งรวบรวมไพร่พลไปตั้งมั่นที่จังหวัดจันทบุรี เพื่อกอบกู้เอกราช ก่อนตั้งกรุงธนบุรีเป็นราชธานี จันทบุรียังเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ มีสภาพดินฟ้าอากาศเอื้อต่อการเพาะปลูก เป็นเมืองแห่งผลไม้และพริกไทยที่มีคุณภาพ ด้วยจังหวัดจันทบุรีมีป่าไม้และสมุนไพรที่อุดมสมบูรณ์ จึงมีไม้ประจำถิ่นที่มีความสำคัญ และผูกพันกับจันทบุรีหลายชนิด อาทิ ต้นสำรอง ต้นชมวง ต้นกฤษณา เป็นต้น และครั้งหนึ่ง ต้นสำรอง ถือเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดจันทบุรี ต่อมาใช้ต้นจัน ซึ่งเป็นพันธุ์พระราชทาน ปลูกเพื่อเป็นมงคลของจังหวัด ต้นจันมีชื่ออื่นว่า จันอิน จันโอ จันขาว จันลูกหอม ลักษณะเป็นไม้ยืนต้น สูง 10-20 เมตร ลำต้นเปลาตรง เปลือกสีดำ เรือนยอดเป็นพุ่มกลม ใบเดี่ยวเรียงสลับรูปขอบขนานหรือรูปวงรี ดอกเล็กออกเป็นช่อสีขาว หรือเหลืองอ่อนมีกลิ่นหอม ออกดอกระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม ผลมีสองลักษณะ ทรงกลมแป้น เรียกลูกจันทร์ ทรงกลม เรียกลูกอิน เมื่อสุกมีสีเหลือง มีกลิ่นหอม และกลีบเลี้ยงยังคงติดอยู่ มีรสหวานและฝาดเล็กน้อย รับประทานได้ ต้นจันเจริญเติบโตได้ดีในดินทุกชนิด ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ด ต้นจันนอกจากจะรับประทานผลสุกแล้ว ยังนิยมปลูกเป็นไม้ประดับ และยังมีประโยชน์ทางยา ได้แก่ เนื้อไม้มีรสขมอมหวาน มีสรรพคุณบำรุงประสาท บำรุงผิวพรรณให้สดชื่น ผลมีรสฝาดปนหวาน แก้การนอนไม่หลับ แก้ท้องเสีย บำรุงประสาท แก่น แก้ไข้ แก้โลหิตจาง